สวัสดีค่ะ คุณแม่วันนี้คุณแม่มีแผ่นมาร์กหน้าตัวหนึ่งจะมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือแผ่นมาร์กหน้า Volle sella mask ค่ะ เป็น Volle sella mask ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ใบหน้าเรียบเนียน ลดริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ และยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ฟื้นฟูผิวจากแสงแดด และช่วยให้ใบหน้ายกกระชับ ลดความหย่อนคล้อยทำให้ผิวสะอาดสดใส ชุ่มชื้นค่ะ วิธีใช้นะคะ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็เอามาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ